สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะนี่เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
ไหนคะก๋วยเตี๋ยว
กำลังสั่งค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เสิร์ฟน้ำค่ะเด็กเสิร์ฟน้ำ <laughs> วันนี้เราจะต้องพาเขามากินข้าวเที่ยงนะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ พยักหัวอีกแล้ว พยักแต่หัวพยักแต่หน้า ทำไมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้ค่ะมันอร่อยมั้ง
วันวันชวนพี่สาวกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ไม่ก๋วยเตี๋ยวก็ส้มตำ
กินอยู่สองอย่างค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ วันหลังจะทอดไข่ให้กินกับน้ำพริกปลาร้าสับ โอเคไหม
ไม่กินปลาร้าสับ
ทำไม อร่อยจะตาย
ก็แม่เอามาวันนั้นไม่เห็นพูดกินเลย
โอ้ย
ไม่ใช่มันเน่าหมดเลยเหรอ
กินจนหมดแล้วเธอเธอไม่ได้มาวันนั้นน่ะเธอมั่วแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นขนมค่ะ นั่นก็จะเป็นผักของเรานะคะ
หิว หิวทำ
ซื้อผักแถมก๋วยเตี๋ยวนะคะ <laughs> กินผักเยอะกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก ร้อนมากเลยค่ะวันนี้แดดแรงมาก
แรงทุกวันนะคะ
แดดแรงไม่พอนะคะน้ำที่หอก็ไม่ค่อยจะไหลด้วยค่ะ <laughs> น้ำมีน้ำใช้ยัง
มีอยู่ค่ะ เขาเอามาส่ง
หิวมากไหม หิวทำไมต้องไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน
มาได้ก็มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูก๋วยเตี๋ยวกันนะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวของเรา
สีนี่ก็งามงาม ดูจะส่งถึงข้างล่าง สองข้ามใจ น่องใหญ่มากเลย
นะคะ
น้องซ้ำน้องขามึงเนี่ย
<laughs> ใหญ่ก็น่องคนอีก ใจเย็นเป้
ก็ว่าได้หิวเลยนะ
<laughs> ไม่ค่อยจะหิวหรอกแต่ละคนเนี่ย ทำอะไรน่ะ
กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร จะกินอยู่แล้วยังไม่รู้อีกว่าตัวเองกินอะไร
เริ่มมา เริ่มมา
<laughs> ลูกสาวบ้านนี้ชอบกินผักนะคะ กินผักนี่ป่ะ
กินไม่เป็น
นี่เหรอ
บัว
เอา เอามาทำไมเยอะแยะงั้น
ใครเอามา
เป้
เราไม่กินเราไม่ได้เป็นคนเอามา
<laughs> กินมะระไหมคะ
ไม่อร่อยค่ะ
มาดูการจ่อยปรุงนะคะ เขาจะกินรสชาติยังไง รสชาติยังไงคะ
เผ็ดเปรี้ยวค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมากๆด้วยค่ะ ไม่ต้องเปรี้ยวมาก เดี๋ยว
เทไปเลยนะครึ่งแก้ว
<laughs>
มึงใส่น้ำปลาครึ่งขวดเลย
ใส่หยังเครื่องก็ใส่ดีดี พริกเผ็ดเนาะ
บัว
เผ็ดอยู่
ก็เหลือสิ
ใส่ไปยังสามช้อนสี่ช้อนแล้วมึงเพิ่งมาบอกว่าเผ็ด
<laughs>
เอา
เอาก็ไม่ถามเนาะ
กินร้านนี้เนี่ย
เป้ถาม เป้ถามตัวเองไม่ถาม
ก็ไม่บอก
มื้อนั้นมึงได้กินร้านนี้บ่
ไม่ เพิ่งมา ครั้งแรกพามา เห็นตอนแรกว่าจะพาไปกินส้มตำนี่บ่นหิวก๋วยเตี๋ยวก็เลยแบบเออก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
อืม
โอ้พอละมั้ง
ได้กินส้มตำเลย
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเนาะ
หิวข้าวแต่เช้า
แล้วมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะตอนที่น้อง
กินวิตามินซีเอากิน
กินนะคะ
น้ำวิตามินนั่นแหละ
ปรุงเสร็จยังคะ
ยังยังไม่ได้ชิมเลย เราต้องกินตอนนี้เราต้องกิน รสชาติเผ็ดน้อยนะคะจืดๆหน่อยเพราะว่าเราท้องไม่ดีค่ะ <laughs> อาการไม่ค่อยดี
กินไปทั้งคำเลยค่ะ
เรากินให้ดูดิ
ไม่
น่องใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ เธอน่ะไม่ต้องกินเธอก็ถ่ายอยู่งั้นแหละฉันจะกินก่อนฉันกินเสร็จแล้วเธอค่อยกิน <laughs>
ไม่ได้ค่ะ เอากินสิคะ
ดูสีของเราก็จะแค่นี้นะคะ แล้วดูถ้วยน้องค่ะ
เราชอบกินเผ็ดค่ะ
แต่วันนี้เรากินเผ็ดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราปวดท้องค่ะ ก็เลยต้องกินนิดหน่อย เพราะเดี๋ยวท้องเสียไม่หายนะคะ
เอากินดิคะ
หลังจาก หลังจากกินนี่เสร็จเราจะต้องไปซื้อเกลือแร่นะคะ เพราะว่าเราท้องเสีย อร่อยค่ะ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เราปรุงนะคะ <laughs> เราปรุงอร่อยก็อร่อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ขอกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
เราไปซื้อ
ทำอะไรอ่ะ
ที่เป็นไทย
<laughs> เร็วค่ะ ไม่กินเบ้า แกะ
อยากกินเปล่า
แล้วเราก็จะมากินขนมกันต่อนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ
ใจใจ
น้องจะทำหน้าอย่างนี้แหละค่ะ
กินวะ ซื้อ
ขาย
กูขายให้ยี่โอสามสิบบาท
เขาขายยี่สิบห้านะไปขายต่อ <laughs> วันนี้เราขอช้อนนี้นะ เขาเรียกว่าขนมถ้วยใช่ไหม ใช่แหละ
ขนมกล่อง
<laughs> โอเค โอเค
ไม่คุณก็กินสิ ฉันตักเองบัว
เอาป้อน กินเองก็ได้
ให้ทำ
เสร็จเลย
ไม่ได้ใจร้าย ใจดีต่างหาก อืม
เหียค่ะเหีย <laughs>
ช่วงผมพูดตัวแบบสาวเลย
อะไรนะ
ทรงผมเหมือนคนมะพร้าว
<laughs> แล้วเราก็กินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเซเว่นกันค่ะ ซื้อเกลือแร่ค่ะ เราต้องกินเกลือแร่ไปก่อนค่ะ ท้องไม่ดี ท้องเสียมาหลายรอบแล้ว
เขาไม่รู้ไม่
กระซิบอะไรกันสองคนนี้
พอรู้ก็คือร้ายแน่
อะไรคุยอะไรกัน
เปล่าค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อไปนะคะ หลังจากเราไปซื้อเกลือแร่มาแล้วนะคะ เราก็จะผสมกินนะคะ ขออ่านก่อน ใส่น้ำเท่าไหร่อะ ละลายน้ำหนึ่งแก้ว สี่ร้อย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้หกร้อยไหม หกร้อย
ก็เทครึ่งขวด
กินก่อน
กินอีก
อืม ก็เขย่านะคะ มันเป็นสีนี้ ทำไมมันเป็นสีส้มๆมันเป็นสีชมพู ชิมนะคะว่า นี่ค่ะ ผลจากการกินอะไรมั่วซั่วก็จะเป็นอย่างนี้ กี่นาทีแล้ว ก็ เสร็จสิ้นการไปกินก๋วยเตี๋ยวของเราแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไปซื้อเกลือแร่มากินแล้วค่ะ หลังจากเราปวดท้องค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องพลายทองคำของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ